เรามากันที่ session ถัดไปดีกว่าไหมคะพี่วิว
อ่ะได้เลยนะคะทุกคน
ก่อนที่เราจะไปเจอทุกคนในรายการ Luxury 29 ในช่องโมโนนะคะ เดี๋ยวเรายังมีอีกหนึ่งสินค้านั่นก็คือถุงเท้า <laughs> ไม่ใช่ถุงเท้า รองเท้านะคะ
รองเท้านะทุกคน
คือกำลังจะบอกว่าพี่วิวใส่ถุงมือกันดีกว่า แล้วเราก็รวบเลยนะคะ เป็นถุงเท้านะคะ
มาใส่วันนั้นเห็นน้องว่านกินแล้ววิวก็กินบ่อยแต่ต้องไปต่อแถวหน่อยคนเยอะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าคือมันมาเปิดสาขาใหม่อยู่บนร้าน Luxury 29 เลยนะคะทุกคน
ใช่
สามารถไปซื้อได้เลยที่ Luxury 29 สาขาสยามสแควร์นั่นเองนะ ร้านโอจูสที่ว่านกินเนี่ยคืออยู่ข้างบนร้านแล้วเลยทุกคน
ใช่
แล้วมันอร่อยมากของว่านจะบอกว่ามันอร่อยจริงทุกคนมันเป็นน้ำผลไม้
อุ้ย อร่อยวิวแบบไปวิวกินหลายรอบมากนะคะที่เซนลาดแล้ววิวแบบโอ้โหวิวอยู่แถวเซนลาดไงวิวก็ไปต่อแต่วิวจะไปต่อช่วงแบบร้านจะปิดแล้วเพราะว่าคนเยอะอืม
เนาะ อ๋อ คือของว่านอาจจะอยู่แถวๆในเมืองก็คือไม่สยามสแควร์ก็คือเซ็นทรัลเวิลด์นี่แหละพี่วิว
อืม อ่า
หรือไม่ก็เดอะมอลล์งาม เพราะว่า
อ่าอุ้ยมีหลายสาขาเหมือนกันนะเธอ
หลายสาขานะตอนนี้มีประมาณ4สาขาแล้วนะคะทุกคน
มามามา
ก็ใครยังไม่ลองก็คืออยากไปลองได้
ไหน
ว่านชอบกินชื่ออะไรนะ Ocean Earth
อ๋อไอเมนูดังสูตรใช่ไหมสีฟ้าฟ้าพี่ชอบกิน
ถูกต้อง คือ
passionate สีแบบเหลืองๆ
อ๋อ อันนี้ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบมันมี
อืม
passion fruit ป่ะตัวนั้นอะ
ใช่มีสวรสใช่เลยชอบ
ว่านไม่เป็นคนไม่ค่อยชอบ passion fruit นะคะ
อืม
บอกว่าซื้อน้ำไปช้อปปิ้งในร้านไปด้วยฟินเวอร์ถูกต้องจริง ๆ ค่ะทุกคน จะบอกว่าอันนี้เราไม่ได้มีสปอนกับโอจูสนะคะ แต่ว่าแค่มันอยู่บีนร้าน
ไม่ม
Luxury พอดีนะทุกคน
อืม
พูดแล้วอยากกินเลยอ่ะพี่วิว
อุ้ยอยากกินอยากกิน
นี่ชอบแบบไอ้นี่มากเลยไอ Ocean Earth อะ
โอเชียนเออมันจะมีความแบบมะพร้าวหน่อยใช่
ใช่แต่ว่าหลายคนถ้าใครที่ไม่ชอบความ creamy หรือไม่ชอบอะโวคาโดอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่
ใช่ พี่ยูก็แบบมันถ้ากินอาจจะแบบรู้สึกเลี่ยนๆหน่อยถ้าคนไม่ชอบแต่ถ้าคนชอบก็คือชอบไปเลย
อ๋อ คือว่านอะทุกคนเป็นคนชอบกินเลี่ยนมาก คือเกิดมาไม่เคยรู้จักคำว่าเลี่ยนเลยพี่ว่านไม่เคยพูดว่าอะไรเลี่ยนเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ เพราะว่านเป็นคนกินเลี่ยนมากแบบสปาเกตตี้คาโบนาร่าอย่างเงี้ยหรือแบบ
อ๋อ อุ้ยคาโบนาร่าพี่กินไม่หมดตลอดเลยนะ
สปาเกตตี้ หนูคือไม่เหลือค่ะ
ที่แบบพอกินปุ๊บโอ๊ยเลี่ยนไม่ไหวเออ
เลี่ยนใช่ปะ พี่วิวจำไอสปาเกตตี้ทรัฟเฟิลปูนิ่มกินเขาปะ
อ่าฮะ
หนูกินคนเดียวหมดจานค่ะ แล้วคนอื่น
มันเยอะมากเลยนะ
ไม่มันเยอะไม่พอแล้วมันเลี่ยน คนอื่นคือกินแล้วแบบจั๊กจี้แต่ว่าคือ
ใช่ มันต้องมีอะไรกับแก้มอ่ะใช่ไหมเออกินกับส้มตำอย่างเงี้ยเราเล่นเราเล่น
happy ไม่ต้องเลยของหนูคือ ของหนูเอากินส้มตำเลยเหรอ
<laughs> เออ
แต่ส้มตำก็จกได้คือไม่ได้ว่ากินแต่ของเลี่ยนนะ แต่ว่าจะชอบของเลี่ยนเป็นพิเศษนะคะ
พูดถึงเราหิวเลยเนี่ยเราพูดเรื่องกินกันเนี่ย
ถูกต้องใช่แล้วโชคดีนะวันนี้คือเราเลิกไลฟ์หลังเที่ยงคืนพอดีออกมังพอดีนะคะ
เออ อ่า ใช่
ใช่แล้วสีเหลือง
mango mango
ฮะ yellow สิ
โอ้นึก
ไม่รับมุกเลย นะคะ คุณผู้ชมไม่เป็นไรข้ามไปนะคะ
เออขำๆทุกคนอยากให้ทุกคนขำไปด้วยกันไงเรามาสายบีเราก็ต้องสดใส
เราก็นึกว่าจะเล่นหน่อยสักนิดนึงนะคะให้คุณผู้ชมแบบว่าขำๆสีเหลืองมะม่วงเมื่อกี้
เออ
mango
เราจะพูด mango แต่พูด yellow เออ
<laughs> นะคะคืออันนี้ก็คือจะเป็นสี
ก็นั่นแหละถูกแล้วเออ lemon yellow
lemon yellow นั่นเองนะทุกคนเป็นแบบ